ตอนนี้ผมอยู่ที่ ตลาดสะพานโค้ง สุ่มปลายักษ์อำเภอสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรี วันอาทิตย์ ขึ้นมาข้างบนสุข ด้านบน ไกลๆก็จะมีวัดอยู่ เดินไปทางนู้นสะพานเชื่อมไปหากันได้ บริเวณ ชั้นบนสุ่มยักษ์ขึ้นไปด้านบนได้อีก แข็งแรงดีนะไม่ต้องกลัวหักคราวนี้เป็นโครงสร้าง ที่ มีเหล็กเป็นส่วนผสม ผสมโครงเหล็กด้วย เนี่ยข้างล่างนี่จะเป็นเหล็ก เหล็ก เหล็กใหญ่เลย มันก็เป็น นาผักบุ้ง มันจะเห็นริ้วไม้ไผ่หน่อยนะเพราะว่า ผมต้องเอากล้อง แหย่เข้าไปตามซอก อากาศเย็นสบายมากอยู่ด้านบนเนี่ย เป็นเสา เป็นเสาที่ ด้านในก็เป็นเหล็ก แข็งแรงนะ เป็นเหล็ก เหล็กโครงสร้างเลยแหละเหล็กโครงสร้างอย่างดี ตรงนี้เป็น ด้านบนสุดของสุ่มปลาแล้ว ก็จะเห็นวิว ทุ่งนา ชัดเจน เป็นคลอง คลองสองพี่น้อง นี่เป็นบริเวณด้านบน ก็จะประมาณนี้ เป็นลักษณะของสุ่ม สุ่มที่เขาใช้จับปลานะ ไม่ใช่สุ่มไก่ ด้านบน ถ้าเราเดินไปตามตลาดนี่ก็จะ มีสะพานเชื่อมไปหาวัดได้นู้น แถวนี้ เขาเรียกว่าบางสามแถวบางสามแถว บ้านต้นตาล ลมลมแรงมากอยู่ข้างบน ขึ้นมาบนสุดนึงก็จะเห็น วิว ไกลสุดหูสุดตา เป็นบริเวณภายในตลาด ตลาดน้ำสะพานโค้งสุ่มปลายักษ์
ไม่ได้อยากกินใช่ไหมอยากห้อยขาใช่ไหม นี่ไงที่พ่อเดินมา
เขาเก็บว่าวแล้ว
เราเราไปข้ามสะพานไปวัดกันดีกว่าไหม สวยนะ
ตาลจ้า ตาลไข่ปลาตาลปูจ้า กระยาศาสตร์กดน้ำอ้อยมะพร้าวอ่อนจ้า ทำกันใหม่ๆเลยจ้า
สั้นพี่จอดทำเปที่บ้านค่ะแล้วเอาให้หน่อยดิ
ขนมถ้วยใบเตยกะทิสดค่ะ
ร้านค้าก็ เปิดค้าขายไม่ได้ครบทุกแผงหรอก ผู้คนก็ ค่อยๆทยอยไหลมากัน เยอะอยู่ ตลาดนี้เขาจะเปิดเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์นะ แต่อากาศเย็นสบายดี ไม่ต้องใช้พัดลมพัดลมเลย มีสินค้ามีผัก ซึ่งเป็นของที่นี่เอง ผมกำลังจะเดินไปที่ สะพานที่เชื่อม ระหว่างตลาดไปหาวัดเนี่ย ลงทางเดินเนี่ยก็จะเป็นดินเหนียวนะยังไม่ได้ ยังไม่ได้เทพื้นเป็นคอนกรีต เป็นดินเหนียวฝนตกก็อาจจะ เหนียวหนึบๆอยู่แต่ก็ไม่ไม่เละนะ คือเดินได้ เป็นดินเหนียวแต่ไม่ไม่เละ เพราะว่าด้านบนเขามีหลังคาอยู่มันเป็นเพราะว่า น้ำ รั่วลงมา ก็สุดพอดีสุดบริเวณตลาด ต่อไปก็จะเป็นสะพานเชื่อมเข้าไปหาวัด ด้านบน เชื่อมเข้าไปนู่น
ตรงนี้น่าถ่ายรูป